ครับสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็อยู่กับเกม IRUNA Online นะครับผม คลิปนี้ผมจะพาไปอัพดราก้อนคลอกันนะครับ ดราก้อนคลออัพสองนะครับผมก็เพิ่งอัปเดตมาเมื่อวันอังคารนะครับ โอเคเราไปดูกันเลยดีกว่า ก็คือเมืองที่อัพก็อยู่กับเมืองอีโอริวนะก่อนอื่นเราต้องมีวาร์ปก่อนนะ โอเคเดี๋ยวเราวาร์ปไปเลย โอเคครับเพื่อเราวาร์ปมาแล้วนะ เราไปดูที่ช่างตีเหล็กเนี่ย พูดคุย ผลิตอาวุธ นี่ครับผมดราก้อนคลอ เรามาดูรีวิวกันดีกว่า มืด ต้านทานเวทลบสิบห้า ติด auto skill บวกห้าโจมตี critical บวกสิบเปอร์เซ็นต์ลบหลีกบวกสิบ เอช พี สูงสุดบวกยี่สิบเปอร์เซ็นต์มีโอกาสฟื้นฟู เอช พี ก็ถือโหดใช้ได้อยู่นะ ส่วน วัตถุดิบ เอ่อ ก็มีแกนแห่งเวท หนึ่งชิ้น ชิ้นส่วนค้อนใหญ่ สามชิ้น เล็บค้างคาวสิบชิ้นนะ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ ก่อนอื่นนะ เราต้องมีวาร์ป สี่วาร์ปกันนะ ก็คือวาร์ปเมืองอัพ ก็คือ หมู่บ้านอีโอริวนะ แล้วก็ออโตก้า แล้วก็มีเมืองเซทอเรียนะครับ โอเคฮะ แล้วก็มีฐานทัพไบรูน โอเคครับผม ก่อนอื่นเดี๋ยวผมพาไปดู แกนแห่งเวทก่อนนะ วันนี้ผมมีวัดไอ้วัดกิวไง เมืองใต้ดินไบรูนะ ชื่อบอสพาราไซอานะครับผม เมื่อเราวาร์ปมาเมืองใต้ดินไบรูนะ ให้เราเดินมา ข้างล่างนะครับ ข้างล่างแมป โอเคไปกันเลยดีกว่า
Now we won't go back home today until the very last hour. We still got few more days to slay. It's gonna get so much louder. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. We lose it all. Feel it in your arms, feel it in your legs, feel it on your fingertips and feel it in your head. Just let your body go, just let your body go, just let your body go and move to the rhythm.
I wonder what went wrong today. Why do I
โอเค เราก็ถึงหน้าบอสกันแล้วนะครับผม
linger between the words to say? To say the words to remember.
นี่ครับผมเจ้าตัวนี้เลย เป็น drop แกนแห่งเวทนะครับผม แล้วก็เป็นขยะสองนะครับถือว่า drop ยากพอสมควรอ่ะ อยู่ที่ดวงเราด้วยนะ โอเค ตัวต่อไปนะครับผม เป็นชิ้นส่วนค้อนใหญ่นะ ต่อไปออโตก้าเลยครับ วาร์ปเลย เมื่อมาถึงเมืองออโตก้านะครับผม ให้สังเกตนะครับ ซ้าย map นะครับ เดินเลยครับ เดินลงบันไดนะครับ มันจะมีอยู่ ทางจุดแดงๆใหญ่ๆครับ สีเข้มหน่อยนะ นี่เลยฮะ ส่วนบอสตัวนี้นะครับ เราต้องทำภารกิจเสริมกันนะครับ quest เสริม เราต้องทำ quest เสริมให้หมดก่อนนะครับ ให้เสร็จก่อน ถึงจะเข้าตีได้ครับผม ส่วนวิธีเข้าตีก็ เอ่อ ชื่อบอสก็คือ ลูฟาตี้นะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะ drop เป็นขยะสองเหมือนกันนะครับผม ส่วนวิธีเข้าคือกดเลยครับ แล้วสู้ใหม่นะครับผม ส่วนนี้จะเป็น quest นะฮะ กดสู้ใหม่นะครับ เราก็วิธีวิธีลงนะ ก็ลากลากมาทีตัวครับ ลากมาทีตัวค่อยตีนะ แต่ผมแนะนำให้มาเป็นตีดีกว่านะครับผม เหมือนว่าบอสมันจะโหดตามตีนะครับผม ก็หาชุบ หาชุบคนหนึ่งตีคนหนึ่ง ส่วนบอสที่ drop ก็ นี่ครับผมลูฟาตี้นะครับ ตัวที่ถือค้อนนะ เป็นขยะสอง ตัวต่อไปครับผมค้างคาวอะ เอ่อ เมืองเซทเลียนะครับ ตัวนี้ก็ตีง่ายหน่อยครับ อยู่ซ้ายเหมือนกัน เมืองนี้ เข้าไปแล้ว ทางเข้าก็อยู่ข้างล่างนะครับผม ข้างล่างซ้ายนะครับ เดินนะครับ ก็มาถึงห้องบอสแล้วนะครับ จะเป็นบอสตัวนี้เลยนะครับผม อันนี้จะเป็นเล็บค้างคาวนะครับผม ส่วนไอเทมนะครับผมจะเป็นขยะหนึ่งนะครับผมเดดชิลนะครับ โอเคครับผม เมื่อเราแบบเก็บไอเทมครบแล้วนะครับ วาร์ปไปหมู่บ้าน อีอีโอริวนะครับผม โอเคครับ เมื่อเรามาถึงแล้วนะครับ เมื่อเรามาถึงแล้วนะครับ เราก็ไปอัพกันเลยครับ ไปช่างตีเหล็กครับ
I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed. My life destroyed.
ใช้เงินห้าแสนสปีน่านะครับผม
Until I walk awake,
โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ
I shout, the ground shakes. How much can I take? My
นี่ครับผม
mind will break. Will it break? Can I take? Can I be your
ธาตุมืดต้านทานเวทลบสิบห้านะครับผม ติด auto skill บวกห้าโจมตี critical บวกสิบเปอร์เซ็นต์ หลบหลีกบวกสิบ เอช พี บวกยี่สิบเนี่ยถือว่าเยอะมากเลย มีโอกาสจม เอ่อ มีโอกาสฟื้นฟู เอช พี นะ โอเคเราไปลองกันเลยดีกว่า เออส่วนคนที่ ขี้เกียจ drop ของนะครับผม ของหาได้จากสองวิธีนะ ก็คือไป drop ตามที่ผมพาไป แล้วก็ มีสองวิธีก็คือเข้าเกาะครับผม มานี่เลย นี่ครับผมหาสินค้านะครับผม พอเข้ามาปุ๊บหาสินค้าพิมพ์หาอะไรครับ แค่นั้นเวท อ่ะ ไม่ใช่สิ
First time of today.
โอเคครับ หาอะไรครับ นี่ครับผม เอ่อ ถ้าใครมีทุนหนาๆหน่อยก็ซื้อเอานะ หาราคาที่มันถูกๆหน่อย ราคาเรา สิบ เอ็ม สิบ เอ็ม สิบ เอ็ม บางคนก็ขายการรวยเลย หาซื้อได้ครับผมตามเกาะนะ ถ้าใครมีแบบขี้เกียจ drop แล้วก็มีทุนหนาๆหน่อย โอเค เดี๋ยวเราไปลองเลย มีของใหม่ต้องลองหน่อย ไปไหนดีอะ ไป ไปเตาไม้ดีกว่า มาคนเยอะ รถผมของก็ยังไม่ครบนะ มีแค่เวลอย่างเดียว เห็นสีก็ยังไม่ได้ ทำเลย โอเคเรามาถึงแล้วนะ โอเค มีคนในกิลด์ด้วย เออผมขอ ปิดก่อนนะ แป๊บนึงเนี่ย คนหนึ่งก็บัฟกันนะฮะ ตีข้างละหมื่นห้ากว่านะ หมื่นสี่ นี่บัฟสุดเนี่ย หมื่นสี่หมื่นเจ็ดนะ ก็ถือว่าแรงเลย ตีชิวๆครับผม ละลายแท้งละลายเกาะ damage ก็ไม่ได้เวอร์วังอะไรครับ
Time continues marching, it's
โอเคครับผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผมถ้าให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับผม See you again ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับจุ๊บป๊อก